世界へと今思いつないでゆこう。デジクロ。
โอ้100 โลฟรี ครับ100 โลฟรี rate up ตู้ล่าสุดแล้วก็ rate up เดี๋ยวก็มีเนาะ แพ็กเกจ10,000ก็รับตัวละครฟรี ตัวนี้อะไรเนี่ยช่างมันแล้วกัน โอ้ เยอะจังวะ กด master level โอเคไว้ว่ากัน กดไปเปิดบอสใหม่ อีเวนต์ทอยเต๋าโอเคไม่มีอะไร เวนเลสซิ่งโอเค
冷たく澄んだ空気の中で呼吸をしていると
ก็วันนี้ยังไงดีล่ะ
静かな気持ちになれる。
เรื่อยๆแล้วกันนะ
戦士であることを忘れて
ได้เพชรจากอะไรบ้างเนี่ย
一人の人間になれるんだ。
เพชรจากอีเวนต์ครบรอบ3 ปีโปรเจกต์น้อยจังวะ
肩の力が抜けてリラックスできるぞ。
พิสเทนเขายังแจกตั้ง 10,000นะ ขอเล่นเราเล่น อย่างว่าแหละแต่ละเกมก็แจกไม่เท่ากันเนาะ แล้วเพชรจากกิววออ๋อฮะ เป็ดเสร็จก็3,000 เมตรเลยรอบนี้ มีเพชรอยู่ก็รวมๆก็4,800เนาะ ประมาณนั้นแล้วกันเอาว่า เดี๋ยวขออนุญาตขุดเพชรจากอีเวนต์ก่อน ไม่ดีเดี๋ยวเปิดฟรีก่อนดีกว่าไป เปิดฟรีก่อน โอ้เตะก็ว่าเกลือ ถ้าไม่เห็นเงาจะบอกว่าถ้าไม่เห็นเงาลุงก็เกลือแน่นอนโอเค ประมาณนั้น ลืมไปว่ามันรีรายเดือนเลยดีกว่าเดี๋ยวแลกเพชรมาก่อนแล้วกันเนาะ มีของที่ต้องแลกอีกเยอะเลย โอ้อัปเดตรอบนี้ Star Force เขาอัพชุด เขาอัพคัมภีร์ชุดเกราะมาเนาะ ไปว่ากัน พอดีบอกว่าเดือนนี้เพิ่งรีนะ ประมาณนั้น เดือนนี้เพิ่งรีรายเดือน ไม่เข้า แต่ละคงต้องฟาร์มของกันอีกแล้วเนาะ ตามนั้นแล้วกัน โอเค อ่ะเรา ยังไงดีล่ะ เอาจริงในเรื่องรอบนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะก็ นี่เนาะ อีเวนต์มันนี้นี่ไง ก็แจกทอล่างนี้เนาะ ก็โอเคอยู่หรอก เดี๋ยวนี้ตัวละคร support นี่ skill เขาออกแบบมาดีนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนคือแบบว่า skill แบบอย่างวะก็ไม่รู้อะ นี้ใส่หอโอเค ตัวนี้อีเวนต์ทอยเต่าไม่มีอะไร ไปเต่าต้นเดือน เอ้ยอันนี้ก็อีเวนต์ครบรอบนี้เนาะครบรอบ3 ปีเนาะ แต่ละก็มีตั๋ว10 โลไอ้นี่แหละ ตั๋ว10 โลกับพีนี่เนาะ โลเอ๊ะแค่ตัด500 เมตรเนี่ย ตั้งมันแล้วกันโอเค ก็เกมเขาแจกให้ประมาณนี้เนาะ เอ๊ะหรือว่าเราจะเปิดกาชาดีวะวันนี้ เล่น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 ไปเถอะ ถ้าเวลาเล็กน้อยถึงกลางเนาะ เอาจริงวันนี้แหละมีเด็กหัวข้อเปิดกาชาเดียวนะ งบไม่น่าจะพอหรอกน่าจะพออยู่แค่ประมาณ160 โลเนาะ น่าจะพอแค่160 โลแหละ ประมาณนั้น นี้ลุยเลย
行くよー。泣き払え。ゴーゴー。邪魔はさせません。使いましょう。
まだまだ行くよ。
โอเคไม่มีเลย ของหน้ากระดานเฟซบุ๊กเฉยว่าเขามีทักอะไรกันมาหรือเปล่าไม่มีเนาะ
なになに？払いたまえ清めたまえ。注文。清らかに。邪魔はさせません。まだまだ行くよ。
ตัวผ่านด่านไม่น่ามีเลยหรอกมั้งส่วนตัวก็มาเล่นขำๆนี่แหละฆ่าเวลาไปเนาะ ฆ่าเวลาไปงั้นแหละเผื่อมีคนมาดู ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอะเนาะก็แบบว่าไงล่ะ
これは信じ。
เล่นรอไปงั้นแหละ เผื่อมีใครอยากเห็นคนเกลือเนาะ งบก็มีอยู่แค่160โลเนี่ย แล้วที่บอกว่าเกมอื่นที่เปิดกาชาไปเมื่อวานก็จะมี Angelic ด้วยเนาะเกลือ ที่ rate คูณ2จริงเลยเนี่ย คนนี้ก็แหละ rate คูณ2เนี่ยแม่งแบบว่ายังไงล่ะ มันก็ออกตัวละครอยู่นะแต่ว่ามันออกซ้ำเนาะ ไม่ดิออกแต่ตัวละครที่บอกว่า ไม่ตรง rate นั่นแหละ ตามนั้นแล้วกันแต่เกมนี้มันจะเหลือหรอวะมันไม่มี rate up นะ ประมาณนั้นแล้วกัน ด้านล่างนี่ห้ามเลื่อนลงไปเด็ดขาดเลยเนี่ยอย่าลืมไปเลยว่าเราเล่นบนแฟนต้าดีกว่า ประมาณนั้นแล้วกัน ด้านล่างนี่มีโฆษณาขายของไว้เวียเลย แต่มันมีโฆษณาบางกันที่แบบว่าเลื่อนห้ามเลื่อนลงไปดูเด็ดขาด เดี๋ยว stream จะบินแล้ว
ゴーゴー。
โอ้แล้วไม่หันก็ใจนะว่าเกม Legend Clover มันยังไม่มีบนเวอร์ชัน
集合。
DMM App เนาะมีแต่เวอร์ชันเบราว์เซอร์อย่างเดียวอ่ะ อ๋อ
撃退成功。やあ。
แป๊บหนึ่งนะ พอดีจะบอกว่าช่วงนี้ก็ยังไงล่ะตู้แรกยังไม่ทันเข้าเลยแบบว่าไงวะ ในกลุ่มก็มีคนมาปล่อย leak ตัวละครใหม่แล้วอะ ตู้สองซึ่งส่วนตัวตู้สองนี่แอบน่าสนใจอยู่นะแต่ว่าดูทรงนี่เอาตู้แรกให้รอดก่อนดีกว่า ประมาณนั้น ตู้สองก็น่าสนใจแหละแต่ที่บอกไปตู้แรกให้รอดก่อน
ドカンといくよ。ゴーゴー。使いましょう。清らかに。
使いましょう。邪魔はさせません。お板が過ぎましたね。
ด่าน4เพิ่งจบไป ด่าน5ต่อเลยแล้วกัน <laughs> ด่าน5จบด่าน5ปุ๊บได้จะไปเปิดกาชาเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพวกอีเวนต์อะไรเงี้ยค่อยไปเล่นหลักไมล์เอา ประมาณนั้น ไม่ดิต้องบอกว่าเรื่องฟาร์มอะไรอยู่ค่อยไปฟาร์มหลังไมค์ ซึ่งปัจจุบันนี้เกมมันก็เปิดมา3 ปีแล้วยังไม่มีระบบนี้เนาะ ไอ้พวกด่านสูงๆนี่ฟาร์มสคริปต์เนาะ แต่อีเวนต์นะตอนนี้อื่นยังพอมีสคริปต์บ้างอยู่หรอก ประมาณนั้น
せーの。払いたまえ、清めたまえ。迎撃用意。迎撃用意。使いましょう。使いましょう。
เดี๋ยวชื่อว่าตีถึงด้วยเหรอเนี่ย แต่ AV ค่อนข้างกว้าง โอ้โห
使いましょう。清らかに。
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอีเวนต์รอบนี้
お板が過ぎましたね。
โอเค จาก5ก็ตามใน เรามาเปิดกาชากัน จะขอแยกคำนวณเพชรก่อนนะว่า ถ้าเราจบอีเวนต์รอบนี้เราจะได้เพชรประมาณเท่าไหร่วะ คำนวณก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณจีคำนวณอยู่ว่าเดือนนี้เราจะได้ spark เลยไหม ถ้าสมมติว่าเราโฟกัสแค่ตู้เดียวอะเราจะ spark ในเดือนนี้เลยไหมเนี่ย เพราะว่าเราที่หันเข้าใจนะว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะบอกว่าไงล่ะสะสมเพชรยากไม่ได้เหมือนเกมในเกมเอสเนาะ ก็คือหลักๆคือ4 เดือนก็ spark ได้ทีนึงแหละ ร้อย ร้อย 400 550 750 900โอเค900เองเลย ไม่เป็นไร จะได้ทองมาก็ได้เป็นนั้นก็950แล้ว แต่อีเวนต์เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยก็คือว่ายังไงช่วงนี้เกมมันงกอะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คืออีเวนต์รอบนี้เขาจะแจก300มีการแลกตรงนี้ด้วยใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เขาไปแจกแล้วแจกหัวแทนแล้ว แม่งโคตรงกเลย แต่ก็ฟาร์มยากแล้วยังจะงก เข้าใจจริงเลย ตัวนี้ของอีเวนต์ที่แล้วเนาะยังไม่ได้พวกยังไม่ได้เคลียร์เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ประมาณนั้น ของไอ้ยังคงเหมือนเดิมนะ ตามนั้นแล้วกัน ดูตรงแล้วไม่น่ามีใครเข้ามาดูเพิ่มแล้วมั้งเดี๋ยวขออนุญาตมาเปิดกาชาเลยแล้วกันเนาะ แล้วมันมีคำถามนำมาว่าคุณดีจะเปิด ตู้รวมหรือว่าตู้เดี่ยวไหมตัวจะเปิด ตู้เดี่ยวนะเดี๋ยวน้องคนนี้ก่อนเนาะ ทุกคนสามารถแต่ละตัวละครดีกว่าว่าทำอะไรได้เนาะ คนนี้ก็ จำชื่อนางไม่ได้แฮะ เป็น ชื่อของอะไรนะ นักเล่นเล่ไปท่าคนหนึ่งอ่ะจำไม่ค่อยได้แต่ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ skill แรกเป็น skill ไม่มีเลย ส่วน skill 2เหรอ skill กลางโล่เหรอ น่าจะใช่มั้ง ที่ว่าน่าจะใช่ว่าได้เป็น skill กลางโล่แหละ ส่วน skill 3ก็เป็น skill heal skill 4ก็ โอ้ AOE โอเคน่าสนใจ เพราะเนื่องจากว่าคุณจียังไม่มีนางร่างแรกเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ประมาณนั้น ตัวตี5ก็เป็นตีหมู่แหละ AOE เหมือนกัน skill 6เป็นเดี่ยว เป็น skill ตีเดี่ยวที่ตีค่อนข้างไกลนะ ประมาณนั้น เอารวมๆน่าสนใจแหละเอ้ลืมดู talent ตัวละครเลย talent ตัวละครก็ เพิ่ม damage ให้กับตัวเองแล้วก็ heal ตัวเองได้เนาะเลือดเกินอ่ะ แล้วเมื่อตัวละครมี HP สูงถึง100ก็ นี่เนาะเพิ่มคีแล้วก็เพิ่มความกว้างของ AOE เนาะ เอารวมๆน่าสนใจแหละ แต่เขาบอกว่าตัวละคร sup มีมักหน้า must have มากกว่าเนาะก็เป็นน้องคนนี้แหละน้องที่ขับรถซิ่งนี่แหละ buff ได้ทั้งกายภาพเวทโอ้โอเคน่าสนใจจริง buff กายภาพ buff เวท buff heal แล้วก็ buff คี buff ช่องเดินด้วย ส่วน skill 3นี่อ๋อ buff เพื่อนที่อยู่รอบๆเนาะ โอ้ดีจริงๆแหละ ทำไมถึงเขาไม่ในกลุ่มถึงบอกว่า must have เนาะก็ ไม่แปลก โอเค ส่วนทาเครุนี่รอบนี้เป็น assassin เนาะ ดู test skill เลยแล้วกัน อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากก็เพิ่มพี ส่วนนี้เพิ่มช่องเดินแล้วก็เพิ่มต้านทาน damage ประมาณนั้นอันนี้เพิ่มโจมตีเฉย ส่วนนี้เป็น skill ทำ damage แต่ปกติ class assassin นี่เขาไม่ใช้ skill กันนะ แต่หลักๆก็ buff เพื่อนแหละ skill เนี้ย ก็คือ buff เพื่อนอย่างเดียว skill นี้นะ ประมาณนั้น ส่วนอื่นเหรอไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง อ๋ออันนี้หลังจบ turn debuff นี่แหละ ส่วนนี้เพิ่ม HP กับเพิ่มนี่เนาะเพิ่มข้อ อีเซก็ฮิวเนาะ ได้ดูธรรมดาธรรมดานะ คีมูล่างเนี้ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันไปเรามาเปิดกาชากันเถอะ แป๊บหนึ่งนะ ตู้เน้น rate up น้องคนนี้ดูซิว่ามันเป็นยังไง อ๋อจะบอกว่าเน้น rate up จริงแหละก็คือ rate up นะคือ 1.5 เนาะ ส่วน rate ตัวละคร อื่นก็ลงมานิดนึงอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเปิดตู้บนมันก็จะไอ้นี่เนาะ เปิดตู้บนก็คือ rate รวมมาแหละเนาะ แต่ว่าตู้ล่างเป็นตู้โฟกัส rate เนี่ย ประมาณนั้นซึ่งพอดีจะเปิดตู้นี้แล้วกันเนาะ ก็เปิดได้ประมาณสัก110 โลแหละ อ่ะ จัดไป โอเคไม่เห็นเงาลุ้งไป10 โลแรกผ่านไป20 โลผ่านมา โอเค ไอเกมนี้ไม่มี spark ระหว่างตอนที่มันทองทองนะเพราะฉะนั้นเรา skip ไปได้เลยเนาะ เสีย20 โลแล้วไม่ออก สงสัยดูทรงแล้วเนี่ยจะแห้วเหมือนเกมอื่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเกลือเกิน10 โลแรกนี่ไม่ออกลุงเลย อย่างว่าเนาะเกมคงรู้แหละว่าจะปล่อยคุกรอบเนี้ย <laughs> เหมือนรู้ใจอ่ะ อ๋อโอเคมาแล้ว ไม่มีสแตมเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะเลทแหละดูแล้ว อือฮึ ได้ใครว่ามาสิ โอเคภาวดี ข้ามไปแล้ว หลุดเลท อ่ะโลที่50โลแล้วก็ไม่มีอ่ะโลที่70เอ๊ะ70ป่าวะหรือ60น่าจะ60โอเคลุงมาแล้วลุงมาแล้ว จังหวะลุง แต่เมื่อกี้ก็เรียกว่าจังหวะลุงนะดูสิว่ามันจะมีสแตมไหมถ้ามีสแตมไหมก็ มีนี่ไหมเนาะ ได้หน้าตู้ไหมแค่นั้นแหละ โอ้โหเดี๋ยวนะ ทั้งเหลี่ยมทั้งนี่เลยทั้งเหลี่ยมทั้งกลมเลย นี่หล่อเหลี่ยมกลมในเกิดเทีชั่นมาแล้วนะก็ดูที่ว่ามันจะได้อะไรมานะ
あ、隊長さん、この格好、どう？私の応援がどれだけ力になるかわからないけど、精一杯応援するね。
โอเค โอ้โหนี่ขนาด focus rate เอาแค่ นักเล่นเนี่ยแปลธาตุนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้จำชื่องานไม่ได้นะอะไรโฮมอะไรสักอย่างเลย โฮมอะไรสักอย่าง โอเฮนเทมมั้งน่าจะชื่อนี้แหละ โอเค ไปแต่ก่อนเนี่ยรู้อีกตัวเดียวว่าตัวนี้ใครวะ
レースに花を添えるっていうのは面白い考えだよね。君も
ใครวะ
私がこういう格好をしてるとやる気出る？
อย่าบอกว่าได้ที่รู้แหละ โอ้โหหลุดเลท นี่กูเปิดตู้อะไรของกูอยู่เนี่ย บ้าบอมากเลยนี่ขนาดเปิด focus rate เอาแค่ โอเฮนอะไรนะ โอเฮนเฮมมั้ง มันยังออกแต่ ขนาด focus rate เอาแค่โอเฮนเฮมไม่ออกแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างวะในตู้เนี้ย 1.5 เลยให้ไม่ออกเลยจะไม่ออกตัวข้างๆกันหรือจะเชื่อจริง ไป 10 โลแล้วเนาะ โลที่70แหละ กดรอบนี้ไปถ้าไม่สแตมก็ตามนั้นเนาะ เดน เพราะตัวอื่นข้างๆกูตีได้มาหมดแล้วนะ ไม่ได้โฮฮินเทมแหละ เอนี่เงาลุง ตามไป โลที่80ดูทรงเลยได้เยสตาร์ก็ไม่เลย ตัวที่แบบ นี้หน่อย เรายังมีความหวังอยู่นะก็อีก80โลอ่ะ น่าจะออกบ้างแหละออกลุงบ้างแหละ เดี๋ยวหน้าตู้ไม่ค่อยว่ากันอีกที อันนี้โลที่100แล้วมั้ง100ป่ะน่าจะ100แล้ว โอเค100แล้ว100ออกตัวอยู่ <laughs> ยังเป็นตัวที่อยากได้ เดี๋ยวครบ10เดี๋ยวได้เรา โอเคโลที่110แล้ว ก็มีความเชื่อว่าถ้าเกมโหลดช้าเราได้จะได้แหละมั้ง ความเชื่อเลยสาระ อ๋อโอเคออกลุงแล้ว อ่ะ ดูซิว่ามันจะมีสแตมไหมถ้ามีสแตมแสดงว่าเราน่าจะได้แหละ แต่ถ้ามันไม่ได้สแตมก็เท่ากับว่าเราดีเลท โอ้สแตม คู่นี้สมหวังเนี่ย โอเค ลุ้นๆไม่งั้นแหละ
こんな格好をするのは気が進まないけれど、着てしまったものは仕方ない。僕なりに精一杯力を尽くすとしようか。
ตามนั้นเนาะ ก็แบบกลายเป็นว่ากาชาตู้นี้เราไม่เหี้ยวนะ ก็ถือว่าได้มาครบแหละ อือฮึ ประมาณนั้นแล้วกัน ได้มาครบภายใน120โลถือว่าดีแหละ ส่วนที่เหลือเราลองไปกดตู้หน้าดีกว่าไม่ตู้หน้าก็ตู้ฮาโลวีนเนาะ ส่วนแต้มเกลือที่เหลือก็เอาไปแลก เป็นเศษเกลือไป เนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Legend Clover นะก็ครึ่งปีมาทีนึงมั้ง แต่รอบนี้เตรียมพร้อมมาดีไง มันไม่เหมือนรอบก่อนๆเนาะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค ก็ได้ตัวละครใหม่มาครบเลยทั้งลูเลสซิ่ง โอเฮนทีมเลสซิ่งเนาะและอีกตัวละครนึงก็เป็นตัวซับนะจำชื่อนางไม่ได้นะแต่ว่าแต่เดิมทีร่างนางร่างเดิมเป็นร่างนี่เนาะ ร่าง SR เนาะ ชุดก็ไม่ได้แย่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคเพราะว่าขอตัวดีกว่า ขอตัวแหละแย่งอะไรอยู่
どうでしょうか。
ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวที่เหลือไปฟาร์มหลังไม้แล้วกันเนาะ
冷たく澄んだ空気の中で呼吸をしていると
โอเค
静かな気持ちになれる。
ก็ประมาณนี้เนาะไปแหละ
戦士であることを。